ชันโรงร้อนจะแก้ปัญหาอย่างไร สวัสดีครับ วันนี้นำท่านมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของชันโรงที่โดนอากาศร้อนจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน ครับนี่ก็เป็นคำถามดีๆจาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่าชันโรงร้อนจะแก้ปัญหาอย่างไร อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะแก้ปัญหาให้กับชันโรง เราต้องรู้จักกับชันโรงให้ดีก่อนนะครับ ชันโรงนี้เป็นผึ้งชนิดหนึ่งนะครับ เป็นผึ้งไม่มีเหล็กในที่เรียกว่า Stingless bee นะครับ ก็คือผึ้งที่ไม่มีเหล็กใน เป็นผึ้งที่เล็กที่สุดในบรรดาผึ้งทั้งหลายนะครับ ก็อาศัยอยู่กับโพรงไม้นะครับ อาศัยอยู่ใต้ดินนะครับ ตามธรรมชาติ แต่เมื่อมีบ้านเรือนเนี่ยนะครับ เขาก็เข้ามาอาศัยกับบ้านเราด้วยเช่นกัน เช่นมาอยู่ในตู้ลำโพงนะครับ มาอยู่ในกล่องหนังสือ มาอยู่ในรังเปล่านะครับ แม้กระทั่งบางครั้งเราจะเห็นที่หม้อกรองอากาศรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้นานๆ ก็มีชันโรงมาอยู่นะครับ แล้วสถานที่ที่ชันโรงชอบอยู่อีกที่หนึ่งในบ้านก็คือ เอ่อ หน้าห้องน้ำนะครับ วงกบห้องน้ำเนี่ยถ้ามี เอ่อ ช่องว่างนะครับ มีโพรง แล้วก็มีรูที่เขาสามารถที่จะเข้าไปอาศัยได้เนี่ย เขาก็จะมักที่จะเข้าไปอาศัยนะครับ เพราะนั่นคือธรรมชาติของเขานะครับ ธรรมชาติของชันโรงก็จะชอบอยู่ในที่ที่มีอากาศเย็นสบายนะครับ แล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วถ้ามีความชื้นบ้างนะครับ แต่ไม่มากก็จะดีนะครับ แต่ถ้าความชื้นมากๆก็จะทำให้รังเขาเกิดเชื้อราแล้วก็อาจจะล่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักธรรมชาติของชันโรงแล้วนะครับ ว่าชันโรงเนี่ยชอบอยู่ในที่ที่อากาศเย็นนะครับ แล้วก็ระบายอากาศดี มีความชื้นเล็กน้อยนะครับ เอาง่ายๆก็คือถ้าเราอยู่สบายเนี่ยชันโรงก็อยู่สบายด้วยเช่นกันนะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ความร้อนกับชันโรงเนี่ย ทำไมถึงแพ้ทางกัน ก็คือชันโรงสร้าง บ้านด้วย ชันนะครับ ก็คือยางไม้ ซึ่งยางไม้เนี่ยถ้าโดนความร้อน สูงๆนะครับ ก็จะละลาย ซึ่งนั่นเท่ากับ บ้านพังนั่นเองนะครับ บ้านของชันโรงก็คือ รังไข่นะครับ ไข่อ่อน ไข่แก่ นะครับ แล้วก็ น้ำหวานนะครับ กล่องน้ำหวานนะครับ แล้วก็ กล่องที่เก็บเกสรนะครับ อันนี้คือ รังชันโรงนะครับ แต่ถ้าเรามอง ในแว็บแรกเลยเนี่ย ที่จะเห็นชันโรงก็คือ ทางเข้านะครับ ที่ใช้ป้องกันพวกจิ้งจก นะครับ ตุ๊กแกที่จะมา กินเขาเนี่ย เขาก็ใช้ชันนะครับ ถ้าชันตัวนี้ละลายนะครับ ก็เท่ากับว่า รังเขาก็จะถูกทำลาย ครับ เมื่อเรารู้อย่างนี้นะครับ เราก็จะ มาแก้ปัญหาให้กับ ชันโรงที่โดนความร้อนกันนะครับ ครับ ชันโรงที่เราเลี้ยงปัจจุบันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เลี้ยงในกล่อง ซึ่งก็เป็น กล่องไม้นะครับ ก็เห็นบ้างนะครับ ที่เลี้ยงใน กล่อง พี วี ซี นะครับ แล้วก็ กระบอกไม้ไผ่นะครับ ซึ่งก็เป็น รังเลี้ยงมาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้น รังเลี้ยง หรือว่ากล่องนะครับของชันโรงเนี่ย เราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายเขาได้นะครับ ถ้ารังเลี้ยงเราโดนแดดมากๆ ก็จะ ร้อนนะครับ อาจทำให้ ชันละลายแล้วก็รังล่มได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะ ย้าย กล่องหรือว่ารังเขาเนี่ยเข้าสู่ที่ร่มนะครับ ซึ่ง ที่ร่มนี้ได้แก่ ร่มไม้ใหญ่นะครับ ร่มไม้ใหญ่เนี่ยเป็นที่ที่ เหมาะมากสำหรับการ วางกล่องชันโรง ซึ่งร่มไม้ใหญ่เนี่ยจะเป็นอะไรที่ เหมาะสมนะครับ เพราะว่าอากาศโดยรวมแล้วก็จะเย็นสบาย นะครับ ซึ่ง ชันโรงเขาก็ชอบที่จะอยู่ ที่ที่สองนะครับสำหรับ บ้านที่ปลูกไม้ไผ่นะครับ กอไผ่นี่ก็สามารถที่จะ วางกล่องชันโรงได้เป็นอย่างดีเช่นกัน เพราะว่า ไผ่เนี่ยนะครับต้นสูงแล้วก็เขาสามารถที่จะบังแดดได้ดี บริเวณโดยรอบก็ระบายอากาศดีเพราะฉะนั้นจะไม่ร้อนมากนะครับ เพียงแต่เวลาวางกล่องเนี่ย เราควรจะดูนะครับว่า เอ่ออย่าให้โดนแดดโดยตรงนะครับอาจจะ เอาบังต้นไม้นะครับเพื่อให้ สามารถที่จะหลบแดดได้ทั้งวัน ถ้ารังไม่โดนแดดนะครับเขาก็จะ สามารถอยู่ได้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือ ชันโรงเนี่ยจะสามารถออกหาอาหารได้ อย่างง่ายดายด้วยนะครับ สถานที่ที่สองนะครับกรณีเรา เลี้ยงชันโรงที่บ้านก็คือ พื้นที่ใต้หลังคานะครับซึ่ง บริเวณหน้าห้องน้ำนะครับก็จะเป็นบริเวณหนึ่งที่ ชันโรงชอบมาอยู่นะครับซึ่งก็ คงบอกได้ว่าตรงนี้แหละนะครับเป็นจุดหนึ่งที่ เย็นสบายนะครับเขาถึงมาอยู่เพราะฉะนั้น แถวหน้าห้องน้ำนะครับ ใต้หลังคาที่ไม่โดนแดดทั้งวัน แล้วก็อากาศระบายได้ดี สามารถที่จะ วางกล่องชันโรงได้นะครับ จุดที่สามนะครับที่วางกล่องชันโรงในหน้าร้อนได้ ก็คือใต้ ต้นมะม่วง หรือว่าไม้ผลที่มีใบหนาๆนะครับซึ่ง ก็จะช่วยป้องกัน ความร้อนให้กับชันโรงได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับท่านที่ ปลูกพวกไม้ผลไม้ยืนต้นได้นะครับก็เลือก ต้นที่มีใบหนาๆนะครับในการวาง กล่องชันโรง การวางที่ ไม้ผลเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์สองอย่าง ก็คืออย่างแรกเนี่ยนะครับชันโรงไม่ร้อน อย่างที่สองนะครับกรณีที่ มีดอกเขาก็สามารถที่จะ หากินได้ ใกล้ๆเลยนะครับซึ่งก็ เป็นผลดีนะครับกับ ชันโรงในการ หาอาหารด้วย นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า บ้านเรามีตรงไหนนะครับที่ พอที่จะวางกล่องชันโรงได้ สำหรับจุดที่สี่นะครับที่หน้าวางกล่องชันโรงก็คือ เอ่อ บริเวณหน้าบ้านนะครับแต่ถ้าแดดส่องเนี่ยก็ควรที่จะทำ ม่านนะครับ ป้องกันแสงแดดไม่ให้ส่องถึง เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยส่วนใหญ่แดดก็จะ ส่องตอนเช้านะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะ เป็นร่มเงาตลอดแล้วที่สำคัญคือ หน้าบ้านเรานะครับจะเป็น จุดที่ ชันโรงออกหากินง่ายแล้วก็ ไม่โดนแดดอีกเลยทั้งวันนะครับเพราะหน้าบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะ อยู่หันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับเพียงแต่ว่าทำ ที่ กันแสงดีๆนะครับเขาก็จะ สามารถอยู่ได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นสี่สถานที่นะครับที่ น่าจะวางกล่องชันโรงได้ ก็คือใต้ร่มไม้ใหญ่นะครับ แถวกอไผ่ หรือว่าไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับหน้าบ้านเราหน้าห้องน้ำ ทุกจุดแหละครับที่ มีความเย็นนะครับเราสามารถที่จะ วางกล่องชันโรงได้ขอให้พิจารณานะครับในเรื่องของ หนึ่งก็คือ อากาศไม่ร้อนทั้งวันนะครับไม่โดนแดดโดยตรง ระบายอากาศดีแล้วเขาออกหาอาหารได้ง่ายนะครับ นี้ก็จะ ช่วยให้ชันโรงของเราปลอดภัยจากความร้อนครับ ครับหากท่านดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยนะครับหรือว่า มีข้อคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพราะว่า เรายิ่งให้มากเรายิ่งได้มากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ